ร้องทำไมอ่ะ ไปไปกินข้าวไป ไปดิไปดินำไปดิ ไปดิเร็ว ไปดิไปกินข้าวไปไป ไป ไปดิไปกินข้าวไปไป ตามมาตามมาเร็ว เร็วจีเร็วจี เร็วจีเร็วจี เออดูแล้วไปสินำสินำสิ
น้ำดิ
นำสินำสิไปสิเร็วๆค่ะ
ไปสิ
เออไปสิตามแล้วไปสิ
ไปสิไปสิไปสิแล้วก็ไปสิ
ไปเร็วเข้าค่ะเร็วไปดิ
ไปสิไปสิ
ไปสิโอ้ย ไปสิเร็วๆเข้าเออเออ ไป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 
เฮ้ย
ถึงยัง ไปเร็ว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 
มาม่า
ใจเย็นใจเย็นมีสองอันมีสองอัน
มีสองอัน
เออ
นี่อันนู้นไปด้วย อันนู้นด้วย
เมียเหมียวบอกว่าโอ้ไม่ไหวแล้ว
ทำไม
นิดเดียวพอนะคะคนละนิดนะคนละนิดนะ
ไม่มาขอให้ก่อน
ได้ได้ได้ให้พี่ภูมิเทก่อนค่ะแป๊บนึง
ค่ะ
นิดเดียวนะของพี่ภูมินิดเดียวนะคะ
เดี๋ยวขึ้นก่อน
เออ ดูดีๆนิดเดียวนะมาบอกนิดเดียวอ่ะพอแล้วมั้ง พี่ภูมินิดอ่ะพี่พาวจ้าตาของพี่พาวพี่พาวไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวเหมือนกัน
วะ
เทดิเทดิ แม่เหมียวแม่เหมียวร้อยพี่พาวเทก่อนอย่าเยอะนะอย่าเยอะ เฮ้ยน้อยไปเปล่า
ไม่ไม่น้อยไปค่ะ
อีกนิดนึงพาว
ค่ะ
อีกนิดนึงค่ะ โอ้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 เยอะยัง
พอพอพอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วพี่พาวพี่ภูมิอีกนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวพี่ภูมิอีกนิดนึง นิดเดียวพอนะอย่าให้มันไหลเยอะนะอีกนิดนึง
มามา
เออรู้แล้วรู้แล้ว พอแล้วค่ะพอแล้วพอแล้วแม่เหมียวพอแล้วค่ะพอแล้วแม่เหมียวพอแล้วพอแล้ว